บูลลี่คนนี่มันมีอยู่ทุกๆสมัยจริงๆนะ ไม่ว่าจะบูลลี่เรื่องของความสูง สีผิว ทรงผม หรือว่าอะไรต่างๆนะครับเยอะแยะเลย หลายๆคนเนี่ยก็มีการรับมือเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมครับ อย่างผมเนี่ยถ้าเจอเนี่ยอาจจะแบบทำเป็นนิ่งเฉย ฟังเข้าซ้ายออกขวา ไม่ให้ความสนใจแล้วเขาเนี่ยก็จะเลิกล้อไปเอง หรือบางคนเนี่ยด่ากลับเลยก็มีนะ เอาด่าเราเตี้ยเหรอคุณก็ไม่ได้สูงเท่าไหร่นี่ก็ว่ากันไปใช่ไหมครับ มันก็มีวิธีการรับมือเนี่ยที่ค่อนข้างหลากหลาย แต่ยุคสมัยเนี้ยมันค่อนข้างเบาบางลงไปใช่ไหมครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันไม่ค่อยมีแล้ว ซึ่งไม่จริงนะครับ ไอเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นกับคนทุกวงการจริงๆนะครับ ไม่เว้นแม้แต่นักร้องดังครับ ล่าสุดนะครับคุณลาบานูนนะครับเมธีลาบานูนนะครับก็ได้ออกซิงเกิลเพลงใหม่มาเนาะซึ่งใน MV Teaser ของเธอเนี่ยจะมีคุณจ๊ะนงผณีเนี่ยเข้าร่วมแสดงขึ้นด้วยไงครับซึ่งใน MV เนี่ยมันก็มีการแบบฉายภาพคู่กันนะเนาะซึ่งส่วนสูงของคุณเมธีเนี่ยก็ไม่ค่อยสูงมากใช่ไหมครับเปรียบเทียบกับคุณจ๊ะที่แบบค่อนข้างตัวสูงใช่ไหมครับซึ่งคนเนี่ยก็ออกมาบูลลี่ในประเด็นเนี้ยกับคุณเมธีเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยครับหลายๆคอมเมนต์เลยบางคอมเมนต์เนี่ยรุนแรงถึงขนาดว่าเอ้ยดูทีเซอร์นี้ไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าผู้ชายหรือคุณเมธีเนี่ยสูงแค่ 120 เซนติเมตรเองนะ ซึ่งคุณจ๊ะนงผณีนะครับคุณจ๊ะที่แบบร่วมแสดงด้วยนะก็ได้รับทราบนะครับแล้วออกมาแสดงความเห็นว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าไอ้การบูลลี่เราเนี่ยมันสมควรให้หมดไปมันสมควรให้แบบเป็นยุคจุลศิษย์ไปแล้วนะสมัยเนี้ยมันไม่สมควรมีการบูลลี่อะไรประมาณนี้แล้วหรือเปล่าและยิ่งเป็นการบูลลี่อัตลักษณ์ภายนอกครับซึ่งมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้เนาะส่วนสูงสีผิวหรือว่าแบบ ตาหูจมูกปากเงี้ยมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้อยู่แล้วไงคุณบูลลี่เขาไปเขาก็ทำอะไรไม่ได้ไงซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีวุฒิภาวะเนี่ยไม่สมควรแสดงอะไรประมาณนี้ลงมาแล้วก็เป็นการบูลลี่คนอื่นนะก็คือมีคนมาคอมเมนต์ในแบบช่องคอมเมนต์แล้วก็แบบในโซเชียลเนาะเมาท์มอยกันนะครับซึ่งก็อันนี้จะเป็นประเด็นรองนะครับแต่ประเด็นหลักๆเลยเนี่ยคุณจ๊ะครับเขาก็ถามว่าคุณเมธีวงลาบานูนเนี่ยเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่าเพราะว่าเขาเนี่ยห่างหายไปจากวงการเพลงเนี่ยนานเลยนะครับประมาณแบบ7 ปีเลยนะครับคุณเมธีเนี่ยเขาก็เล่าประมาณว่าช่วงนั้นน่ะเขาเกิดวิกฤตหนักครับอาจจะเป็นวิกฤตอะไรที่เขาแบบไม่ได้แจ้งรายละเอียดนะครับเหมือนกับเป็นมรสุมชีวิตนะครับไม่ได้เข้าใจได้มรสุมชีวิตเนี่ยมีกันทุกคนครับเขาเลยตัดสินใจที่จะออกบวชครับในช่วงนั้นนะครับเป็นวัดป่าไกลๆโดยที่เขาเนี่ยไม่ได้แจ้งใครนั่นเองครับแต่ตอนนี้เข้าใจทุกอย่างเนี่ยเคลียร์เรียบร้อยแล้วเขาก็เลยกลับมาทำงานเพลงที่เขาเนี่ยรักเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ปล่อยทีเซอร์เพลง MV เนี่ยตัวแรกเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยอย่าลืมไปฟังกันนะครับในส่วนของประเด็นการบูลลี่นะครับเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับจะเหมือนผมไหมที่แบบว่าถ้าโดนบูลลี่ไปก็ซ้ายออกขวาไม่ต้องไปสนใจได้เขาก็เลิกบูลลี่เราไปเองหรือว่าตอบกลับกันยังไงนะครับก็แสดงความเห็นคอมเมนต์เอาไว้ข้างใต้นี้เผื่อเพื่อนๆเนี่ยจะนำไปทำกันนะครับ